สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ สาม ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ทุกคนค่ะ คุณครูชื่อครูอัมไพรินทร์ กันยา หรือเรียกว่าครูอัมก็ได้ค่ะ ครูได้รับมอบหมายในการสอนรายวิชาภาษาไทย ชั้นประถมศึกษาปีที่ สาม นะคะ ยินดีต้อนรับนักเรียนเข้าสู่รายวิชาภาษาไทย ซึ่งนักเรียนจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับหลักภาษาและการใช้ภาษาไทย รวมถึงวรรณคดีและวรรณกรรม ผ่านกิจกรรมสนุกๆในชั้นเรียน และเรื่องราวน่ารู้ต่างๆค่ะ เริ่มจากหลักภาษาและการใช้ภาษาไทย นักเรียนจะได้ฝึกอ่าน ฝึกเขียน และเข้าใจหลักการใช้ภาษาไทยอย่างถูกต้อง ซึ่งภาษาไทยนั้นนับว่าเป็นภาษาชาติของเรานั่นเองค่ะ เนื้อหาในส่วนของหลักภาษาและการใช้ภาษาไทย นักเรียนจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับสระที่ใช้ในการผสมคำ ซึ่งจะประกอบไปด้วยสระเดียวและสระผสม นักเรียนจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับมาตราตัวสะกดต่างๆที่ใช้ในการกำหนดเสียง ซึ่งจะประกอบไปด้วยมาตราตัวสะกดที่มีตัวสะกดเพียงตัวเดียว ได้แก่ แม่ กง แม่กลม แม่เกย และแม่เกลค่ะ และมาตราตัวสะกดหลายตัวได้แก่ แม่กด แม่กด แม่กล และแม่กบค่ะ ซึ่งความรู้เกี่ยวกับมาตราตัวสะกดนี้ นักเรียนจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับการอ่านออกเสียงคำ การเขียนคำให้ถูกต้อง และการใช้คำให้ตรงตามความหมายนั่นเองค่ะ นอกจากนี้นักเรียนจะได้เรียนในเรื่องของการผันวรรณยุกต์ ซึ่งมีทั้งหมด ห้า เสียงสี่รูปในภาษาไทย วรรณยุกต์จะทำให้คำต่างๆมีเสียงเปลี่ยนไปและความหมายก็เปลี่ยนตามไปด้วยค่ะ รวมถึงการเรียนในเรื่องของคำควบกล้ำ รอ ลอ และวอ รวมถึงอักษรนำที่จะทำให้คำมีเสียงแตกต่างไป และความหมายก็เปลี่ยนเช่นกันค่ะ นักเรียนจะได้เรียนรู้ในเรื่องของคำที่ใช้บัน บันรอหัน และลอหัน คำที่มีตัวการัน และคำที่มีพยัญชนะและหรือสระไม่ออกเสียงในภาษาไทยค่ะ ต่อมาในส่วนของวรรณคดีและวรรณกรรม นักเรียนจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับนิทานสอนใจ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องกระต่ายตื่นตูม เด็กเลี้ยงแกะ หรือนิทานที่สอนให้หลีกไกลจากคนพาล ไม่ว่าจะเป็นเรื่องกระต่ายแย่เสือ หมาป่ากับลูกแกะ เป็นต้น นอกจากนี้นักเรียนจะได้มีการเรียนรู้เกี่ยวกับความสุขของการอ่าน เกี่ยวกับบทปฐมกอกากับแม่กกนะคะ และสุดท้ายจะเป็นการเรียนเกี่ยวกับสืบสานบทกลอนอันไพเราะของไทยเรา ซึ่งบทอาขยานหลักของเราที่จะเรียนก็คือบทอาขยานเด็กน้อยและวิชาหนาเจ้าค่ะ รายวิชาภาษาไทยชั้นประถมศึกษาปีที่ สาม จะช่วยให้นักเรียนอ่านได้เขียนดี พูดเก่ง และเข้าใจวัฒนธรรมไทย พร้อมที่จะเติบโตเป็นคนไทยที่ใช้ภาษาไทยได้อย่างมั่นใจค่ะ